โมตุลเนี่ยคือหนึ่งในแบรนด์น้ำมันเครื่องที่โด่งดังมากในกลุ่มผู้ใช้รถมอเตอร์ไซค์ครับ ที่ชื่นชอบประสิทธิภาพที่โดดเด่น เรียกว่าเอาเทคโนโลยีจากสนามแข่งเนี่ยมาใส่ในรถใช้งานเลยทีเดียว ตัวที่สร้างชื่อเสียงให้กับโมตุลเป็นอย่างมากเนี่ยคือรุ่น 7001 แต่วันนี้เฮียจะมารีวิวสินค้าที่เป็นตัวเริ่มต้นของโมตุลที่ราคาจับต้องได้สำหรับทุกคนครับ นี่คือโมตุล GPMatic ตัวที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้ แต่ก่อนที่เฮียจะลงรายละเอียดเนี่ยเฮียขอยกอีกตัวหนึ่งมาเป็นคู่เทียบ ให้พวกเราเห็นภาพได้ง่ายขึ้นครับ นี่คือโมตุล 3000 พัท 10W40 API SN MA2 เกรดมาตรฐาน 0.8 ลิตร ตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องตัวเกรดเริ่มต้นของโมตุลครับ คุณภาพระดับโลกด้วยเทคโนโลยีจากสนามแข่ง ในราคาที่คุณจับต้องได้ 1 ขวดเนี่ยราคาเพียง 185 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง แต่ถ้าคุณจะอัปเกรดมาใช้ตัวโมตุล GPMatic 10W40 เกรดมาตรฐาน 0.8 ลิตรล่ะ จะเป็นอย่างไร โมตุลตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องที่ทำเฉพาะเจาะจงมาสำหรับมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ครับ ในเกรด API SN MB ซึ่งตัวนี้เป็นสินค้า Limited Edition ภายใต้ซีรีส์ MotoGP ที่ทางโมตุลได้ลิขสิทธิ์มา สะท้อนเทคโนโลยีจากสนามแข่งระดับโลก MotoGP เลยครับ 1 ขวดราคาเพียง 225 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง สรุปนะครับ หากคุณต้องการจะอัปเกรดมาใช้โมตุลรุ่น Limited Edition MotoGP คุณจ่ายเงินเพิ่มอีกเพียง 18% เท่านั้นเองครับ โปรโมชั่นนี้สำหรับลูกค้าเพียง 49 ท่านแรกเท่านั้น ของมีจำนวนจำกัด รีบสั่งเลยวันนี้ส่งไวถึงบ้านใน 1-2 วัน มีบริการเก็บเงินปลายทาง อัปเกรดน้ำมันเครื่องของคุณมาเป็นตัวจริง เทคโนโลยีจากสนามแข่งได้แล้ววันนี้ สั่งโมตุลไปลองใช้งานดูวันนี้เลยครับ